สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ West M Designer Headphone นะครับ แล้วก็ของฟรีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า West M Grey Backpack นั่นเอง วิธีการรับก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมนั้น เอ่อ ฟาร์มเหรียญในเกมให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ แล้วก็ซื้อของพวกนี้นะ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมเข้ามาในแมป West M Home Design หรือ House Design ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกตามผมเลย ให้ท่านผู้ชมมาตรงร้านพิเศษ กดไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเออเก็บเหรียญทั้งหมดให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ทั้งสองชิ้นเนี่ยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันเลย ซึ่งวิธีการรับเหรียญเนี่ยสามารถรับได้จากการเล่นมินิเกมนะครับ ก็กดคลิกมินิเกม อ่า หลังจากนั้นเราก็เล่นมินิเกมทั้งสามนี้ได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆนะ ก็ถ้าเกิดใครเล่นผ่านเนี่ย มันจะมีไอตัวเม็ดสีเหลืองๆเนี่ยให้เราเก็บนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเก็บเราก็จะได้เงิน และเราก็จะถูกวาร์ปมาที่บ้านเรานะ ก็คือมันจบเกมแล้วแหละ เราสามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะครับ เกิดเราเก็บเม็ดสีขาวเนี่ย มันจะเพิ่มเงินให้เราหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเงินครบ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ให้กดรูปร้านค้าพิเศษนะครับ และเราก็เลือกซื้อได้เลยว่าเราจะซื้ออันไหน แต่ผมจะซื้ออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็กดซื้อเลย อ่า เรียบร้อยเราได้ของฟรีมาแล้ว วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วย อย่าลืมเสื้อ เข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วกดซื้อจริงด้วย สำหรับนี้ลาไปวันนี้ละครับ ผมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะ